ครับคุณหมอครับปีนี้ถือว่าเป็นปีทองของทองคำเลยนะครับขึ้นมาแรงมากๆแต่คำถามก็คือว่าเมื่อมันขึ้นแรงขนาดนี้ขอช่วงสั้นก่อนแล้วกันนะครับคุณหมอปีนี้เหลืออีกประมาณแค่2เดือนเนี่ยคุณหมอมองว่าราคาทองคำจะไปต่อได้อีกมากน้อยแค่ไหนฮะ
คือใน2เดือนที่เหลือเนี่ยจะเกิดเหตุการณ์สำคัญอยู่2ครั้งก็คือเรื่องการประชุมของเฟดนะครับซึ่งจะมีการประชุมในวันที่7พฤศจิกายนในอีกประมาณ10วันข้างหน้า และอีกครั้งหนึ่งก็คือจะมีการประชุมของเฟดประมาณกลางเดือนธันวาคม ทั้ง2ครั้งเนี่ยตลาดคาดว่าจะมีการลดดอกเบี้ยประมาณ 0.25% ต้องอธิบายท่านผู้ชมครับว่าทุกครั้งการลดดอกเบี้ยของเฟดเนี่ยจะมีนัยยะสำคัญต่อราคาทองคำในทิศทางขาขึ้น เหตุผลหลักเพราะว่าเฟดเองต้องการที่จะ หยุดยั้งภาวะดอกเบี้ยที่ขึ้นไปเยอะๆเพราะว่า CPI หรือภาวะเงินเฟ้อของสหรัฐอเมริกาเนี่ยเริ่มจะลดลงมาตามเป้าหมายหรือใกล้เคียงกับเป้าหมายที่ต้องการแล้ว ดังนั้นเป้าหมายการลดดอกเบี้ยของเฟดเนี่ยก็จะต้องค่อยๆลดลงมาเรื่อยๆนะครับตอนนี้อยู่ที่ระดับ 5% ต่อปี นะครับซึ่งลดมาแล้ว 0.5 ก็ยังตลาดยังมองว่าเฟดน่าจะต้องลดดอกเบี้ยกลับไปที่แถวแถว 3% บวกลบนะครับเพื่อที่จะดึงลงมาอีกประมาณ 2% ภายในปีหน้า ทั้งหมดทั้งหลายเนี่ยครับประเด็นของเฟดเนี่ยในการลดดอกเบี้ยทุกครั้งย่อมส่งผลกระทบต่อค่าเงินดอลลาร์ในทิศทางที่อ่อนค่าลงและแน่นอนเมื่อดอลลาร์อ่อนค่าครับก็จะทำให้ราคาทองปรับตัวสูงขึ้น ดังนั้นคำตอบก็คือว่าในช่วง2เดือนที่เหลือเนี่ย
อืม
ยังมีโอกาสอย่างยิ่งที่ทองจะปรับตัวสูงขึ้นต่อครับ ประเด็นที่2ก็คือเรื่องของสงคราม ซึ่งเราก็ทราบกันดีว่าในช่วงนี้นะครับในช่วง 1-2 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย ภาวะสงครามเป็นตัวกระตุ้นทำให้ราคาทองคำกลับมาทำ all time high ได้ตลอดทั้งทองไทยและทองของตลาดโลกนะครับ เพราะว่าสงครามที่ยังไม่หยุดนิ่งเนี่ยแน่นอนก็จะทำให้ ทองคำกลายเป็นเซฟเฮเว่นสำหรับทุกประเทศในโลกไม่ใช่เฉพาะประเทศที่ทำสงคราม ดังนั้นประเด็นตรงนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญประเด็นที่2ครับที่
อืม
ถ้าสงครามไม่มีแนวโน้มที่จะหยุดเลยไม่ว่าจะเป็นยูเครนรัสเซียหรืออิสราเอลกับกลุ่มฮามาสเนี่ย ถ้าไม่มีแนวโน้มจะหยุดตัวนี้ก็เป็นประเด็นที่ยังเอื้อการขึ้นของสงครามของทองคำต่อ ดังนั้นทั้งสองประเด็นนี้เป็นประเด็นหลักเลยนะครับ ที่จะทำให้ในช่วง2เดือนที่เหลือเนี่ยทองคำยังมีทิศทางขาขึ้น ปลายปีเนี่ยผมคิดว่าตอนนี้ 2,800 มีโอกาสเห็นสูงมาก ในปลายปีนะครับ ก่อนสิ้นปีนี้ และ ปีหน้าเนี่ยก็น่าจะมีโอกาสที่ 3,000
อืมครับ
และโอกาสที่จะเห็นทองไทยที่ระดับ 50,000 บาทต่อบาททองคำก็สูงมากเช่นเดียวกัน